ราชบุตรสยมครับตอนนี้หลังจากออกจากพระนครมาครับ
14 ปี ที่ ได้ผ่าน ก็นับ ว่านาน โห บัดเดี๋ยวนี้ สยมเขาโต เป็นหนุ่มโต กว่าก่อน หนี จากเจ้าพ่อ มาอยู่ไพร ด้วยหัวใจ ท้อแท้ ชิงนางน้องข้าแม่ จึงวิ่งเร่ เร่ร่อน มาหลบตัว ซ่อนตน มาไกลพ้น เมืองง่ายสู้อย่างลูกผู้ชาย ไม่กรีดกราย ย่อหย่อน จนผิวกรานแดงกรำไม่ผิดกับกรรม มาก่อน
สยม
แล้ว
นี่ราชบุตรสยมโตเป็นหนุ่ม
เป็นไง เตรียมพร้อมหรือยัง
ไอ้พวกที่มีอายุก็เริ่มแก่เลยครับ
สยม หนีเร็ว ผีป่ามาแล้ว
ไม่ใช่
ตัวอะไรวะน่ะ
นี่มึงจำกูไม่ได้ไงน่ะ
โอ้โหจำได้แล้ว
เออ
อ๋อมึงนี่เอง
ใครอ่ะ
ใครวะ
กูทำผิดเนี่ย
คำผิดโอ้โหมึงแก่เหลือเกินเลยกูจำมึงไม่ได้เลยเนี่ย
คำถูก ชื่ออะไรนะ
คำถูก
เออ
เปลี่ยนแล้ว
หลายชื่อ
โอ้โหทำไมแก่ขนาดนั้นน่ะ
กูแก่หลานโตเนี่ยก็แก่ไปเลย
โอ้โหมึงไม่ดูแลตัวเองเลยดูกูนี่ เฮ้ยเอาแล้วเคี้ยวอะไรหรอ
ลิ้น
ไม่ถุยออกมาละ
ร้องถุยแล้วมันเหนียวไม่ออกอ่ะ
ท่านลุง
สยม
14 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่สยมได้จากพระบิดาของเครือราชสยมก็ยังมีแต่ท่านลุงทั้งสองที่คอยดูแลเลี้ยงดูสยมพระคุณครั้งนี้สยมจะไม่ขอลืมเลย
สยมอย่าพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าลุงทั้งสองคนน่ะก็ดูแลสยมมาตั้งแต่สยมยังเล็ก
ได้
และที่สำคัญเลยลุงก็รักสยมสยมจะตกทุกข์ได้ยากยังไงก็แล้วแต่ลุงทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องตามมาช่วยเหลือเป็นธรรมดา ยังไงก็แล้วแต่เราเนี่ยหนีก็ไม่พ้นอยู่แล้วยังไงก็ต้องช่วยกัน ว่าแต่สยม ตอนนี้นะเวลานะผ่านมาหลายปีแล้วนะสยม ที่สยมนะออกจากวังหลวงมารู้หรือเปล่าตอนนี้นะขุนเครือนะใช้ให้ทหารนะออกตามหาสยมด้วยความคิดถึง และที่สำคัญเลย เมื่อเช้าเนี่ยลุงนะ โน่นเดินทางไปที่ตลาดมา ได้ยินพวกแม่ค้านะเขาพูดกันว่า ตอนนี้นะขุนสงครามกำลังใช้ให้เจ้าขุนแพงแห่งแคว้นพะเยา มาฆ่าขุนเครือรัฐพ่อของสยม และที่สำคัญเลยจะได้
เออ
อุรสาเป็นรางวัลด้วย วันนี้กูพูดถูกได้ไงวะเนี่ย
มึงพูดเหมือนมึงท่องอ่ะ มึงอาจจำเรื่องบ้างสิ
มันต้องพูดยังไง
เนี่ยคือไปที่ตลาดมาใช่ไหมล่ะพวกแม่ค้าเขาพูดกันว่าเนี่ย ขุนอะไรวะ ขุนสงครามเนี่ยจะยกอุรสาให้เป็นคู่แต่งงานขุนแผนถ้าเกิดมีชัยชนะต่อขุนเครือ
เออ
เรื่องนี้สยมก็รู้แล้ว
ต้องไปช่วยพ่อ
สยมไม่นึกเลยว่าท่านลุงคุณสงครามจะใจร้ายใจดำถึงขนาดไปยืมมือคนอื่นมาฆ่าพี่น้องของตัวเองได้ลงคอ
นั่นน่ะสิสยม
สยมน่ะจะต้องรีบกลับไปช่วยเสด็จพ่อขุนเครือรัต แต่ก่อนที่สยมจะกลับสยมจะปลอมตัวเข้าไปในเมืองเชียงราย อยากจะไปดูตัวรางวัลที่มีนามว่าอุรสาอยากจะรู้ว่าจะงดงามสักขนาดไหนหลังจากนั้นสยมจะซ้อนแผนท่านลุงขุนสงครามกับขุนแผนให้หลาบจำไปจนวันตายเลยท่านลุง
เป็นความคิดที่ดีถ้างั้นลุงสองคนไปด้วย
เตรียมอาวุธด้วย
รีบไปเลยลูกลิ้นลุงเปื่อยหมดแล้ว
สั่ง แม่นว่า ละเนอ แก้ม ปาลาแก้มลาปาลานับว่าเป็นบุญตาบ่แม่นว่า จะแกล้งเชื่อนชมเพื่อนแพงน้องน้อย สอหญิงได้ในใต้แหล่งลางามเลิศฟ้า บ่มีใครเปรียบใครบ่เทียบเจ้าดานี้ งามจับนี้บ่มีภัยได้ชมเพราะบุญผสม สิผสมสมนา
เอาไหมเดี๋ยวกูแบ่งให้เคี้ยว
ซ้ำแม่นว่า ละเนอแก้ม องค์ตรงแก้มเจ้าองค์ตรงนวลน้องสององค์สิงาม ละเนอนวล สอหญิงได้ในใต้แหล่งลางามเลิศมาบ่มีใครเปรียบใครบ่เทียบเจ้าดานี้งามจับอีบ่มีภัยได้ ชมเพราะบุญพระสมสีพระสมสมนา
รำสวยเหลือเกิน
ศรราม
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เอ้ยนวลเอ้ย วิ่งยองยองจะไปโคราชเดินองอาจจะไปหัวลำโพงขึ้นรถไฟ จะไปสำโรงรถมันคงเฮ้ยงงเลือกคนมาเมืองบนก็เห็นคนขี่ช้างมาเมืองล่างก็มีแต่ช้างขี่คนมองรถราวิ่งมาสับสน เกิดเป็นคนบางกอกสวยดีเอ้ยนวล เอ้ย ลงสยบไปก่อนนะ
ถ้างั้น ลุงก็ไปด้วย
เฮ้ยอยู่รอกูก่อน
ขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าของรางวัลครับ
อะไรของมึงอีกอะ
คนท้องโตเรียกว่าคนฮะ
โอ้ยเบล มึงทำอะไรเนี่ย
อาจจะร้องไง
รางวัลนะครับคนเสกด้านหน้าเวทีครับ
จะร้องเหรอ รอก่อน
หัวหน้าเขาร้องมาแล้วเราก็ต้องร้องมั่งบอกด้วยกัน ฉากแรกไม่ให้กูร้องมาทิ้งแล้ว
ขอบคุณนะครับ และก็คืนวันที่19มีนาวัดโบสถ์ดอนพรมนะครับ
ครับ
21วัดมะกอกตลิ่งชัน
21วันมันก็ว่า ขยันพูดนะจะร้องเนี่ย คนท้องโตเรียกว่าคนมีลูกทำบ่ถูกลูกก็ตลิ่งชัน
วัดมะกอกตลิ่งชันแค่นี้เองนี่หว่า รู้แล้วใกล้ๆเด็ก
ทำบ่ถูกลูกก็
ไม่ไกล อ๋อขอบคุณครับ
กูจะร้องจบไหมเนี่ยวันนี้
ขอบคุณครับมอบรางวัลให้กับพระเอกมนต์เสกนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่มีรางวัลให้กับพระเอกมนต์เสกคนเดียว
ได้แล้วครับมา ครับโอ้